นิทานเรื่องนกเขา สุนัขจิ้งจอก กับต้นแพ ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง มีสัตว์ป่าน้อยใหญ่อาศัยอยู่จำนวนมาก และมีพืชพันธุ์มากมายหลากหลายชนิด รวมทั้งต้นแพที่ออกผลสุกเต็มต้น สัตว์ต่างๆ พากันมาเก็บลูกแพกินอย่างเอร็ดอร่อย วันหนึ่ง นกเขาบินผ่านมาเห็นต้นแพและสัตว์ต่างๆ กำลังเก็บลูกแพกินจนหมด เช้าวันใหม่ นกเขาจึงบินมาเกาะที่ต้นแพ เพราะหวังว่าจะได้กินลูกแพบ้าง เมื่อต้นแพออกผลเต็มต้นอีกครั้ง โดยไม่ยอมไปไหนเลย และในทุกๆวันจะมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง มานอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นแพเป็นประจำ มันสังเกตเห็นนกเขามาเกาะอยู่ที่ต้นแพด้วย วันที่หนึ่ง ต้นแพก็ยังไม่ออกผล วันที่สอง ต้นแพก็ยังไม่ออกผล วันที่สาม ต้นแพก็ยังไม่ออกผล วันที่สี่ ต้นแพก็ยังไม่ออกผล วันที่ห้า ต้นแพก็ยังไม่ออกผล วันที่หก ต้นแพก็ยังไม่ออกผล วันที่เจ็ด ต้นแพก็ยังไม่ออกผล วันที่แปด ต้นแพก็ยังไม่ออกผล วันที่เก้า ต้นแพก็ยังไม่ออกผล กระทั่ง วันที่10 ต้นแพก็ยังไม่ออกผล และสุนัขจิ้งจอกก็ยังคงเห็นนกเขาเกาะอยู่ที่ต้นแพเหมือนเดิมทุกวัน สุนัขจิ้งจอกจึงเอ่ยถามนกเขาว่า ทำไมเธอไม่บินออกไปไหนบ้างล่ะ ฉันเห็นเธอเกาะอยู่บนต้นแพต้นนี้ และไม่ไปไหนเลยหลายวันแล้ว นกเขาจึงตอบว่า ฉันกำลังรอต้นแพออกผลอยู่น่ะสิ และฉันจะได้กินลูกแพรทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวเลยยังไงล่ะ สุนัขจิ้งจอกได้ฟังคำตอบของนกเขา มันจึงตอบกลับไปว่า เธออย่ารอเลย ฉันว่าเธอจะหิวจนทนไม่ไหวไปซะก่อนน่ะสิ ฉันว่าปีนี้ต้นแพรหยุดออกผลแล้วล่ะ กว่าต้นแพรจะออกผลอีกครั้ง ก็คงอีกนาน คงต้องรอในฤดูกาลนี้ของปีหน้านั่นล่ะจ้ะ นกเขาได้ยินดังนั้น จึงคิดไตร่ตรองคำพูดของสุนัขจิ้งจอก และมีความคิดว่าคงเป็นเช่นนั้นจริงๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงใช้ความคิดและการกระทำอยู่กับปัจจุบัน และคาดหวังถึงอนาคตได้ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงและความเป็นไปได้